สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับ ในตัว Premiere Pro เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ก็อันดับแรกให้เรากด New Project ขึ้นมานะครับ เมื่อ New Project นะครับเขาก็จะมีแบบต่างๆมาให้นะครับ ให้เราทำการเลือกที่ Save Project นะครับ โดยไปที่ Local นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกลงมา Choose Local นะครับ ของผมก็สมมติผมไว้ Desktop นะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 โฟลเดอร์ แล้วก็กด Select Folder ไป เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ได้ที่ Save เสร็จ เปลี่ยนชื่อ Project เสร็จนะครับ ให้เรากดตรงด้านล่างนะครับ ตรงคำว่า Create กด Create เข้าไปนะครับ เมื่อกด Create เสร็จนะครับ เขาจะขึ้นหน้าตาลักษณะแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก่อนที่เราจะตัดต่อนะครับ เราต้องไปสร้างขนาดให้เป็น 16:9 หรือ 9:16 ถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ เราไปที่ไฟล์นะครับ เลือก New เลือก New Sequence เมื่อได้ New Sequence ก็มาเสร็จนะครับ เขาจะเด้งหน้าตาแบบนี้มานะครับ ผมก็จะเลือกตามนี้เลยนะครับ AVC SD แล้วก็ 1080p 60 เฟรมนะครับ แต่ตรงด้านบนนะครับ ตรง Setting ให้เราคลิกลงไปนะครับ แล้วอันแรกเลยนะครับ ตรงโหมดตรงนี้ให้เราติ๊กถูกนะครับ เปลี่ยนเป็น Custom ตรง Timeline นะครับ Time ตรงนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ตรงเฟรม เราจะถ่ายมากี่เฟรมก็เลือกเท่านั้นนะครับ อันนี้ผม default เป็น 30 เฟรมไว้แล้วกันนะครับ ต่อมา frame size นะครับ คือขนาดภาพ ถ้าสังเกตตอนนี้มันเป็น 16:9 ซึ่งมันเป็นแนว นอนนะครับ เราต้องการจะทำเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็แค่สลับเป็น 1080 คูณกับ 1920 นะครับ แค่นี้เราก็จะได้เฟรมเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับจะเซฟ preset นี้เอาไว้ใช้งานอีก เราก็กดตรง save preset แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดโอเคไป เป็นการเซฟ preset นะครับ ถ้าใครไม่เซฟก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าเราจะได้เฟรมที่เป็นแนวตั้งมาสำหรับ ตัดต่อวิดีโอลง TikTok ในตัวของ Premiere Pro แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้การตัดต่อกันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ